ครับตัวนี้เป็นแคมของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i นะครับผม เวฟ หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตัวลด กำลังอัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวลดกำลังอัดนะครับผม มันใช้แรงเหวี่ยงนะครับ หลักการทำงานมันใช้แรงเหวี่ยงนะครับ นะครับ มันจะมีตัวตัวกดวาล์วไอไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาสตาร์ทมันจะทำให้สตาร์ทง่ายนะครับ ลดลดแรง ในการสตาร์ทได้ง่ายนะครับ ใช้เท้าสตาร์ทง่ายนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวลดกำลังอัดนะครับ มันจะติดอยู่ที่แคมนะครับผม แล้วก็ ต่อไปก็นี่นะครับ กระเดื่องกดวาล์วนะครับ แบบลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี มันจะเป็นโล้นๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่มีไม่มี ไม่มีตัวกด ทดตัวกดตัวลดกำลังอัดนะครับ มันจะโล้นๆนะครับ ถ้าของไอเสียนะครับ มันจะมีกระเดื่องออกมานิดนึงนะครับ เอาไว้สำหรับ กดนี่ครับ เอาไว้สำหรับ ไปกดกับตัวลดกำลังอัดนะครับผม เวลาใส่ก็ไม่ต้องสลับกันนะครับ ห้ามสลับกันนะครับ เดี๋ยวตัวลดกำลังอัดมันจะไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องสลับกันนะครับผม